รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนา กระบวนแสงนะครับจันทร์ถึงศุกร์เราพบกันที่นี่บ่ายสามโมงเป็นต้นไปส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรายการ Money Plus เริ่มต้นบ่ายสามโมงนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามกันก็คือผ่านทาง Facebook Fanpage Money Plus by Yuthana Money Plus by Yuthana อย่าลืมเข้าไปช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับเชิญนะครับแล้วก็มีคำถามอย่าลืมครับผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับและช่วงนี้ครับขอบคุณบลจ.ทาลิส ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 อีกทางเลือกหนึ่งในการลงทุนที่น่าสนใจจากทางบลจ.ทาลิส บลจ.ทาลิสแนะนำสองกองทุนได้แก่กองทุนเปิดทาลิสหุ้นทุนเป็นกองทุนรวมตราสารแห่งทุนที่มีนโยบายลงทุนได้ทั้งหุ้นใหญ่หุ้นกลางและเล็กนะครับแต่ว่าต้องเป็นหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานดีแล้วก็มีอัตราการเติบโตสูงนะครับนี่คือกองทุนเปิดทาลิสหุ้นทุนส่วนอีกกองหนึ่งจะเน้นหุ้นกลางและเล็กเป็นหลักก็คือกองทุนเปิดทาลิสมิสมอลแคปหุ้นทุนนะครับเป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในหุ้นขนาดกลางและเล็กนะครับง่ายๆก็คือนอกเซ็ตห้าสิบเป็นหลักเลยทั้งสองกองนี้ทั้งกองทุนเปิดทาลิสหุ้นทุนและกองทุนเปิดทาลิสมิสมอลแคปหุ้นทุนของบลจ.ทาลิสมีนโยบายไม่จ่ายเงินปันผลลงทุนขั้นต่ำเพียง ห้าพัน บาทลงทุนขั้นต่ำเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บลจ.ทาลิส ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 นะครับถ้าสนใจก็เชิญได้เลยนะครับส่วนช่วงนี้ครับไปตรวจสอบดูนะครับสุขภาพและความเข้มแข็งของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ นะครับสำหรับผลประกอบการไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาและก็แนวโน้มในไตรมาสต่อๆไปรวมทั้งหุ้นเด่นในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ด้วยผมเชิญคุณจรูญพันธ์วัฒนวงศ์หรือคุณแดงนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเอ็งประเทศไทยให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณจรูญพันธ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาแล้วก็ท่านผู้ฟังทางบ้านครับ
ขอเรียกคุณแดงเหมือนช่วงหลังไมค์ได้ไหมครับเนี่ย
ยินดีครับผม
ก่อนจะไปดูแนวโน้มที่เหลือสำหรับไตรมาสสองปีนี้เราย้อนหลังไปดูผลประกอบการไตรมาสหนึ่งทับหกศูนย์ของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์
ครับ
เอ็ม เอ ไอ กันหน่อยออกมาสวยไม่สวยครับคุณแดงครับ
สำหรับผมนะผม มองว่าอยู่ในระดับที่รับได้นะฮะ
ครับ
คือมีบริษัทขาดทุนทั้งหมด สามสิบเก้า แห่ง
อืม
ในทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสาม แห่ง
ครับ
แล้วก็ หกสิบสอง บริษัทเนี่ยมีกำไรสุทธิที่เติบโต
ครับ
นะครับ ก็ยังถือว่าเกือบครึ่งหนึ่งอ่ะก็มีภาพของการเติบโตของกำไร แต่ถ้าดูในภาพกำไรเนี่ย ถ้าไปเทียบกับพี่ใหญ่อย่างเซ็ตเนี่ย เซ็ตกำไรไปไตรมาสหนึ่งขยายตัว ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ เอ็ม เอ ไอ ขยายตัวเพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ดูแล้วมันห่างกันเยอะเลยนะ
จริงๆ อย่างที่เคยเรียนหลายครั้งอ่ะ character ของ เอ็ม เอ ไอ เนี่ยคือคล้ายๆเป็นหุ้น beta สูงนะฮะ
ครับอืม
คือถ้าเศรษฐกิจดีมันก็จะเติบโตใจหาย เศรษฐกิจชะลอตัว
อืม
มันก็วุ่นวายอย่างน่าซบเซามากๆ มันก็จะเหวี่ยงค่อนข้างแรง
มันพร้อมจะขึ้นแรงๆ และก็ลงแรงๆ ได้ด้วยอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะ character ของบริษัทขนาดเล็กอะฮะ ต้องไม่ลืมว่ายอดขายมันยังไม่เยอะ
อา ครับ
นะครับ อันที่สองก็คือสัดส่วนของต้นทุนคงที่เนี่ยมันจะสูง
อืม
นะฮะ มันจะไม่เหมือนบริษัทขนาดใหญ่ที่ต้นทุนคงที่มันผ่านจุดเติบโตมาละ
ครับ
fixed cost เนี่ยมันจะนิ่ง มันจะไม่ค่อยเพิ่มขึ้น
อืม
เพราะงั้นพอรายได้มันเพิ่มขึ้นเนี่ยกำไรมันก็จะแบบไปได้สบายๆ
ครับ
แต่อย่างของพวก เอ็ม เอ ไอ เนี่ยโครงสร้างของต้นทุนคงที่เนี่ยมันยังมีสัดส่วนสูงมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่รายได้มันเหวี่ยงลงเนี่ยมันเห็นขาดทุนได้ง่าย ๆ นะครับ
งั้นขอย้อนกลับไปดูหุ้นเด่นๆ ที่ผลประกอบการไตรมาสหนึ่งทับหกสิบออกมาสวยๆนะครับ อาจจะสวยตามคาดหรือสวยเกินคาดในมุมมองของคุณแดงเนี่ย
ครับ
เป็นตัวไหนที่เราน่าจะโฟกัสกันบ้าง แต่ยังไม่ถึงเรื่องหุ้นเด่นประจำสัปดาห์นะ เอาหุ้นเด่นๆ
ครับผม
ที่ผลประกอบการไตรมาสหนึ่งทับหกสิบออกมาดูสวยๆ น่าพูดถึงอ่ะ คุณแดงจะเป็นหุ้นตัวไหนบ้างครับ
ครับ ก็ อันนี้ผมแบ่งเป็นสามกลุ่มนะฮะคือแหมเพื่อรายการของคุณยุทธนาเนี่ยผมก็ทำตัวเลขมาอย่างดีเลย
ครับ <laughs> ขอบคุณมาก
นะครับ ผมจัดแรงกิ้งมาเลยครับ สิบ บริษัทที่มีผลกำไรสูงสุด
อืม
นะครับของ เอ็ม เอ ไอ นะครับ
ครับ
อันดับหนึ่งเนี่ย F Smart
อ่า
นะครับ ตัวนี้กำไร หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านบาท เติบโต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันดับสองเป็นไทยโซล่าเอเนจี อันดับสาม สอง เอส อันดับสี่ Brooker Group อันดับห้า
อืม
บี เค ดี
อ่า
อันดับหกก็คือ เอ แคป อันดับเจ็ด ที พี ซี เอช อันดับแปด Nirvana Dai
อ่า
อันดับเก้า Arma Marine นะครับ
ครับ
อันดับสิบ แล้วก็ไทยนครินทร์
ครับเดี๋ยวขอทวนอีกทีนะ
นะครับ
ช้าๆชัดๆนะครับ อันดับหนึ่ง
ครับ
Force Smart นะครับ
ครับผม
อันดับสอง ไทยโซล่าเอเนจีนะครับ
ครับ
อันดับสามใครครับ
สอง เอส ฮะ
อันดับสาม สอง เอส นะครับ
ครับผม
อันดับสี่ครับ
บรูคครับ
อ่า เป็นบรูคนะครับ อันดับห้าเป็น บี เค ดี นะครับ
บี เค ดี
อันดับหกครับ
เอ แคป
เอ แคป นะครับ อันดับเจ็ดครับ
ครับ ที พี ซี เอช
ที พี ซี เอช นะครับ
ครับ
อันดับแปดครับ
อันดับ อันดับแปด เนวาน่าไดอี นะครับ
เนวาน่าไดอิ
ครับผม
และอันดับเก้าครับ
อาม่ามารีนครับผม
อาม่านะครับ อาม่ามารีน
ครับผม
อันดับสิบครับ
ไทยนครินทร์นะครับ
อันดับสิบโรงพยาบาลไทยนครินทร์นะครับ
โรงพยาบาล ซึ่ง สิบ อันดับที่กำไรสูงสุดอะจริงๆอาจจะไม่ได้มองว่าดีที่สุดนะ แต่ว่ามันเป็นลักษณะว่าเขาอาจจะทำบุญมาดีนะฮะผลกำไรในแง่ที่เป็นตัวเงินนะมันก็เลยดู
ครับ อืม
เยอะกว่าชาวบ้าน แต่ถ้าที่ผมดูเนี่ยตัวที่ผมรู้สึก happy นะครับแล้วก็ยินดีกับนักลงทุนด้วยก็คือตัว F Smart ผมรู้สึกว่ากำไรเขานะเป็นกำไรที่มีสุขภาพที่ค่อนข้างดี
พูดถึงตู้บุญเติมอยู่ใช่ไหม
ใช่ เพราะเท่าที่ดูเนี่ยมันโตจากจำนวนตู้ที่เพิ่มขึ้น
เป็นแสนตู้แล้วนะ
นะครับ ใช่ นอกจากจำนวนตู้ที่เพิ่มขึ้นแล้วเนี่ย ปริมาณเงินที่เติมแต่ละตู้ก็เพิ่มขึ้นด้วย
อืม
มันดูฝั่ง อาร์ โอ อี เนี่ย อาร์ โอ อี แกร่งมากนะ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
ธุรกิจอะไรทำผลกำไรให้กับผู้ถือหุ้นปีละ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่ผมว่ายอดเยี่ยมมาก
อืม
นะครับ เพราะงั้นผมคิดว่าคนที่มีหุ้นตัวนี้อยู่แล้วเนี่ย สบายๆนะผมมัน let profit run ไป มีความสุขนะครับ
ครับ อ่า
อีกตัวหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มที่ดูน่าสนใจก็คือตัวของ Nirvana Dai นะครับ
เนวาน่าไดอี อันนี้ผ่านการควบรวมมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือตัวนี้มันดูมีจุดพลิกผันก็คือว่าปีที่แล้วเนี่ยขาดทุนอยู่
อืม
ห้าสิบเก้า ล้าน
ครับ
แต่ปีนี้กำไร หกสิบ ล้าน มันเป็นภาพของการ
อืม
turn around เช็คดูเนี่ยปรากฏว่าเขามีการโอนบ้านจำนวนมากในไตรมาสหนึ่ง
ครับ
เพราะงั้นสิ่งที่เราจะต้องตามคือว่าและไตรมาสสอง สาม สี่เนี่ยมีหรือเปล่านะครับ
อ่า
คือบางทีลงทุนในหุ้นเนี่ยถ้าเจอหุ้นดีๆต้องดีอย่างน้อย สองถึงสาม ปี
อ่า
ไม่ใช่ดีไตรมาสเดียวแล้วเลิก
ไม่ใช่ดีแป๊บๆ
นะครับ
<chuckles>
ใช่ เพราะงั้นแนวหน้าได้อีกคือเป็นสิ่งที่เราจะต้องติดตาม แต่ว่าตอนนี้ พี อี เขาเทรดอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เท่า
สูงสูงไปนะ
ก็ยัง สูงไป ใช่ เพราะงั้นสิ่งที่มันจะลดลงได้นะคือถ้าไตรมาสสองมันมีอะไรที่มันเข้ามาต่อเนื่องเรื่องการโอนเนี่ย
อ่า
พี อี มันก็จะมีโอกาสที่จะลงได้ค่อนข้างเร็วนะครับงั้นผมผม
ครับ อ่า
mark ให้นักลงทุนลองไปช่วยกันตามหน่อยว่าเนวนาไดอีมีมีประเด็นไหมนะครับ
ครับ อ่า
อีกตัวหนึ่งตัวที่สามที่น่าสนใจคืออาม่ามารีนครับ
อาม่ามารีน อาม่ามารีน
ครับผม
อ่า
อาม่าเนี่ยกำไรโตมา สองร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
หลักมาจากการขยายกองเรือ หก ลำเป็น แปด ลำ รถบรรทุก ห้าสิบสาม คันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ คัน
นี่เป็นสามหุ้นเด่นน่าจับตาในตลาดหลักทรัพย์
นะครับ
เอ็ม เอไอ
ครับ
นะครับ
อันนี้คือชุดที่เป็นผลกำไรที่เป็นตัวเงินสูงสุดนะฮะ
ครับ
ผมมีหวยชุดให้อีกชุดหนึ่งครับ
นะ เชิญครับเชิญ
อีก อีกชุดหนึ่งอ่ะเป็นชุดที่การเติบโตสูงครับผม
ชุดเมื่อกี้นี้คืองบสวยนะ
อ่ากำไรแน่นๆอ่า
แล้วอีก อ่ากำไรแน่น แต่อีกชุดที่จะพูดต่อไปก็คือชุดที่น่าจะเติบโตสูงนะครับ
ใช่
อ่า
อันดับหนึ่งครับ ดี ไอ แซด
ดี ไอ แซด นะ
ครับ อันนี้ทำธุรกิจเครื่องเลเซอร์นะครับ
อ่า
สแกนมะเร็งนะครับ
ครับ
อันที่สองก็คือบรูคเหมือนกัน
อ่า บรูคนะ
อันดับสามซานโกะ
ซันโกะนะ
ครับผม อันดับสี่ระยอง วาย อาร์ ดับเบิลยู ไอ
อาร์ ดับเบิลยู ไอ นะครับ อันดับสี่
อันดับห้า จี บี ที
อ่า
อันดับหกนะครับ อี ที อี
อี ที อี
ครับบางคนเรียก อี ที ครับ
อี ตี้ อี ตี้
อ่า
<chuckles> ครับ
อันดับเจ็ดคือ บี เค ดี อีกแล้ว
บี เค ดี ครับ
อันดับแปด เอ แคป ของคุณสุกัญญา
อัน อันดับแปด เอ แคป นะครับอ่า
ครับ อันดับเก้า เอฟ วี ซี
F
Future Vision
เอฟ วี ซี นะ อันดับเก้านะ
ครับผม
และอันดับสิบแล้วครับ
อาม่ามารีน
ก็เป็นอาม่ามารีนนะครับ
ใช่คราวนี้ในบรรดาที่เติบโตสูงๆเนี่ย
อ่า ครับ
ผมว่ามีตัวที่เตะตาหน้าตาไปดู ตัวที่หนึ่งคือระยองวายครับ
ระยองวาย
อาร์ดับเบิลยู ไอ
อาร์ ดับเบิลยู ไอ อาร์
ใช่ อาร์ ดับเบิลยู ไอ เนี่ยปีที่แล้วขาดทุนอยู่ห้าล้านแปดแสน
ครับ
ปีนี้กำไรสามสิบหกล้าน
อือหือ
นะครับเติบโตมา
อืม
เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับเข้าไปดูในเนื้อหาคือว่าเขาไปขยายช่องทางการขายผ่านงานโครงการมากขึ้น
ครับ
แล้วก็ได้ผลประโยชน์จากราคาที่ขึ้นตามตลาดด้วยราคาขึ้นด้วยก็ไปตามหนี้ที่เคยค้างคืนมาได้ด้วยก็เลยดูแบบค่อนข้างแข็งแรงเพราะงั้นต้องดูว่าโมเมนตัมไปดีต่ออย่างนี้หรือเปล่านะครับเพราะจริงๆงานโครงการเป็นงานระยะค่อนข้างยาว
ครับ ครับ
พี อี ตัวนี้ ยี่สิบสาม เท่าไม่น่าเกลียด
ครับ
นะครับ Price to book หนึ่งจุดสาม ผมว่าน่าสนใจอีกตัวหนึ่งเป็น
อืม อ่า
เอฟ วี ซี ละกัน
เอฟ วี ซี นะครับ
Future Vision ครับ
Filter Vision อ่า
ปีที่แล้วขาดทุนอยู่สามล้านปีนี้กำไรห้าล้านละ
เทิร์นเรากลับมา
นะ ใช่โตมา สองร้อยเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ คือ เอฟ วี ซี เนี่ยตอนนี้เริ่มแตกลายไปทำธุรกิจด้านสุขภาพเครื่องไตเทียมอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ก็รายได้โตถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เป็น segment หนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจใน Aging Society นะครับอย่างที่คุณยุทธนากำลังเดินเข้าสู่ช่วงนั้นนะครับพอมีอายุมากขึ้น
ครับ ขอบคุณ ขอบคุณที่ตอกย้ำ
ก็ต้อง ก็ต้องใช้ช่วงนี้แต่ว่าตอนนี้ พี อีค่อนข้างแพง
อ่า
ห้าสิบห้า เท่า
ครับ
ก็น่าติดตามอยู่เหมือนกัน
อันนี้คือในกลุ่มเติบโตสูงนะครับก็มีตัว
แต่ตัวสูง
อาร์ ดับเบิลยู ไอ นะครับแล้วก็มีตัวของ
ครับ
เอฟ วี ซี นั่นเองนะครับ เอาละครับ
ใช่
มาถึงไฮไลท์สำคัญแล้วครับ ไฮไลท์สำคัญก็คือการมองอนาคตนะครับ ในไตรมาส
ครับ
สองทับหกศูนย์ ถ้าถามว่าหุ้นเด่นจาก เอ็ม เอ ไอ ในมุมมองจากคุณแดง เมย์แบงก์กิมเอ็ง ขอไม่เกินสอง เลือกใครครับ คุณแดงครับ
ตัวนี้อยู่ใน coverage ของเราด้วยตัวที่หนึ่งก็คือ List It ครับ แอล ไอ ที
List It จำกัดมหาชนหรือว่า แอล ไอ ที นั่นเองนะครับ
ครับ
ทำไมถึงให้ List It จะเป็นหุ้นเด่น เอ็ม เอ ไอ ในไตรมาส สอง ปีนี้ครับ
เนื่องมาจากว่าในไตรมาสหนึ่งเนี่ยเขาทำผลการดำเนินงานได้ดีมากนะฮะเขาทำสถิติสูงสุดใหม่ของบริษัท
ทำ New High
นะครับใช่แล้วในไตรมาสสองนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าถ้าย้อนไปนิดนึงอ่ะคือเขาอ่ะเพิ่งเสนอขายวอร์เรนต์เข้ามาชุดหนึ่ง
อืม
แอล ไอ ที วอ หนึ่ง แล้วเขาก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งเงินก้อนนี้กำลังจะถูกใช้ในการเคลียร์ตั๋ว
อืม
บี อี ออกไป
อืม
นะครับเขามีตั๋ว บี อี อยู่ประมาณสักหกร้อยกว่าล้านบาท
ครับ
นะครับพอคือเอาเงินสดมาเคลียร์ตั๋ว บี อี ปุ๊บนั่นหมายความว่าอะไรครับดอกเบี้ยจ่ายมันก็จะน้อยลง
ภาระลดลง
ถูกอันที่สองคือปีนี้เป็นปีที่ภาครัฐเนี่ยเรียกว่ามีการทำงานเต็มที่เลย
อืม
นะครับเพราะงั้นคู่สัญญากับภาครัฐที่เป็นพวก เอส เอ็ม อี เอกชนอะไรต่างๆน่ะจะมีความต้องการใช้ working cap ค่อนข้างเยอะ
ซึ่งถือว่าเป็นลูกค้าหลักของเขาเลย
ใช่ครับเพราะงั้นสิทธิ์ในการรับเงินค่างานอยู่ที่ แอล ไอ ที หมด
ที่ผ่านมา เอ็น พี แอล ต่ำมากๆสำหรับ List It นะครับ
ใช่ครับผม เพราะงั้นไตรมาสหนึ่งเนี่ยกำไรทำ all time high ไปแล้ว เพราะงั้นไตรมาสสองต้นทุนลดในขณะที่ demand ของความต้องการใช้ working cap มันยังสูงอยู่
ครับ
ผมก็ยังเชื่อว่า Leaseit ตัวนี้มีโอกาสทำ all time high ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ทำ
อืม
all time high ติดกันมาแปดไตรมาสแล้ว
ครับ ไตรมาสหนึ่งทับหกศูนย์
นะครับ
List It มีกำไรสุทธิ สามสิบสี่ ล้านบาทนะครับ ขยายตัว
ใช่ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบ Q on Q และถ้าเทียบกัน
อือฮึ
Year on Year เนี่ยโตถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันถือเป็น
ถูกต้องครับ
กำไรที่ทำสถิติสูงสุดครั้งใหม่เมื่อไตรมาสหนึ่งทับหกศูนย์ที่ผ่านมานะครับ เอาละครับ
ใช่
และคอมเมนต์อย่างเป็นทางการจากทาง เมย์แบงก์ กิมเอ็ง ประเทศไทย ซื้อถือหรือขายหุ้นของ List It ครับ
เราแนะนำซื้อนะครับ ราคาเหมาะสมต้องเรียนว่าขออภัยที่เจอกันช้าไปนิดนึง
ครับ
ราคาเหมาะสมเราอยู่ที่ สิบสอง บาท แต่ว่านักลงทุนไม่ต้องกังวลมากนะครับ เพราะว่าผลการงานในไตรมาสหนึ่งเนี่ยสูงถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของประมาณการทั้งปี
ครับ
ในขณะที่โมเมนตัมของพวก loan port สินเชื่อเนี่ยส่วนใหญ่มันจะโตใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นจะเรียนว่าโอกาสในการปรับประมาณการมี
ครับ
นะครับ งั้นนักลงทุนที่ถือหุ้นตัวนี้ครับ ที่เมย์แบงก์กิมเอ็งเราเรียกว่า leasing สีชมพูนะครับเพราะว่าธุรกิจใสๆมากใครที่มีอยู่แล้วนะผมก็แนะนำว่า
ครับ ครับ
let profit run ไป ส่วนใครที่ยังไม่มีเนี่ย เดี๋ยวรอจังหวะเวลาตลาดเช็คตัวลงมาก็ไปรับตรงนั้น
และคอมเมนต์ซื้อ List It จำกัดมหาชน ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมคือ สิบสอง บาทนะครับ ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมคือ
ครับผม
สิบสอง บาท ดอกจันไว้ว่าเตรียมปรับประมาณการด้วยนะครับ
ครับ
ระดับราคาในการเข้าซื้อ List It แนะนำให้เข้าซื้อแถวไหนครับ
ผมคิดว่าตอนนี้ตลาดได้เรียนรู้ถึงโมเดลที่แข็งแรงของเขามากนะครับ ก็เรียนตรงๆในแถว สิบเอ็ด บาทต้นๆเนี่ยคงจะต้องเริ่มกัดฟันซื้อแล้วฮะ
เข้าซื้อแถวๆ สิบเอ็ด บาท โดยมีราคาเป้าหมายที่เหมาะสมที่
ใช่
สิบสอง บาท และก็ดอกจันว่าอาจเตรียมปรับประมาณการขึ้นในอีกไม่ช้านี้นะครับ นี่คือหุ้นเด่นตัวแรก
ครับ
แอล ไอ ที List It จำกัดมหาชน ขยับไปดูหุ้นเด่นตัวสุดท้ายแล้วครับคุณแดงครับ
ครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นหุ้น very long term story นิดหนึ่ง ตัวนี้ชื่อว่า เอ เอส เอ็น Broker ครับ
บริษัท เอ เอส เอ็น Broker จำกัดมหาชน ชื่อย่อก็คือ เอ เอส เอ็น นั่นเองนะครับอชอบ
ครับ
เอ เอส เอ็น ตรงไหนครับคุณแดง
คือเราเชื่อว่าสุดท้ายประเทศเราก็ต้องเหมือนกับประเทศที่พัฒนาแล้ว ประเทศที่พัฒนาแล้วนะมีการซื้อประกันรถยนต์ออนไลน์เนี่ยเป็นสัดส่วนถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของเบี้ยประกันภัยทั้งปี
ครับ
วันนี้บ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ขายประกันผ่าน telesales หรือไม่ก็ขายผ่านตัวแทน
ใช่ อืม
นะครับ แต่การขายผ่านออนไลน์ยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อื
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าโอกาสที่เราจะเดินไปอย่างเงี้ยมีค่อนข้างสูงเพราะว่ารัฐบาลท่านประยุทธ์เนี่ยก็สนับสนุนในเรื่องของ Thailand สี่จุดศูนย์
ครับ
นะครับคปภ.เองตอนนี้ก็มีระเบียบออกมารองรับการขายประกันออนไลน์เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับแล้วที่สำคัญคือประกันออนไลน์เนี่ยผมมองว่ามันเป็นการตอบโจทย์ทุกอย่างหนึ่งไม่สร้างความรำคาญจะตื่นมาดูฟุตบอลเสร็จแล้วค่อยคีย์ซื้อประกันภัยรถยนต์ก็ได้
อืม ครับ
นะครับอันที่สองคือเปรียบเทียบได้แพลตฟอร์มที่บริษัทอย่าง เอ เอส เอ็น ทำขึ้นมาเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่เปรียบเทียบเหมือน agoda ดอท คอม ฮะ
ครับ
แล้วก็อันที่สามก็คือเรื่องของกรมธรรม์นะครับ
อืม
ส่งปุ๊บจ่ายเงินปั๊บ policy print ออกมาออนไลน์ทันทีนั่นความคุ้มครองเกิดขึ้นทันทีนะครับ
คุ้มครองเลย อืม
ซึ่งเนี่ยคือนวัตกรรมที่ เอ เอส เอ็น มีอยู่ในมือ
ครับ
นะครับคุณธวัชชัยเนี่ยเป็นอดีตโปรแกรมเมอร์เขาสร้างบริษัทนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำแพลตฟอร์มออนไลน์
ครับ
นะครับที่ชื่อว่า อูฮู ดอท ไอ โอ นะครับเริ่มเดินละตั้งแต่เมื่อพฤศจิกาห้าเก้าแต่เนี้ยผู้บริโภคกำลังค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆทยอยใช้เข้าไปนั้นผมเรียนว่าเรื่องของ
อา ครับ ครับ
เอ เอส เอ็น น่ะเป็น very long story คือใช้เวลาแต่ผมเชื่อว่าในนิยามมันมาแน่
ครับ และคอมเมนต์อย่างเป็นทางการจากทาง เมย์แบงก์ กิมเอ็งประเทศไทยซื้อถือหรือขายหุ้นของ เอ เอส เอ็น ครับ
เราแนะนำซื้อลงทุนระยะยาวนะครับราคาเหมาะสมเรามองไว้ที่
ครับ
เก้าบาทสามสิบ
และคอมเมนต์ซื้อ
นะครับ
เอ เอส เอ็น ราคาเป้าหมายที่เหมาะสม เก้าบาทสามสิบ สตางค์นะครับเก้าบาทสามสิบ
ครับซึ่ง
สตางค์นะครับ
ขอเรียนว่าใน เก้าบาทสามสิบ เนี่ยมันประกอบไปด้วยธุรกิจ
ครับ
telesales ก็คือโทรขายประกันนี่แหละ
ครับ
พื้นฐานนะครับคือ หกบาทสามสิบ
ครับ
นะครับอีก สามบาทเนี่ยคือ upside จากเรื่องของประกันออนไลน์ที่เขาได้เริ่มใช้แล้วครับแพลตฟอร์ม
อืม ครับ
อูฮู ดอท ไอ โอ
เอาละครับแล้วทยอยเก็บ
ครับ
เอ เอส เอ็น ได้ที่ระดับราคาแถวไหนครับ
ผมมองว่ายิ่งต่ำกว่า หก บาทยิ่งน่าเก็บเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะ
ต่ำ ครับ
หก บาทเป็นราคา ไอ พี โอ ฮะ
เข้าซื้อได้เมื่อราคาย่อลงมาต่ำกว่า
นะครับ
หก บาท ต่ำกว่า หก บาทเก็บได้สำหรับ เอเอส
ใช่
เอ็น นะครับนี่คือสองหุ้นเด่นจากตลาดหลักทรัพย์
นะครับ
เอ็ม เอ ไอ มุมมองของคุณแดงได้แก่
ครับ
List It จำกัดมหาชนราคาเป้าหมาย สิบสอง บาท ทยอยเข้าซื้อกัดฟันซื้อได้ที่ระดับราคา สิบเอ็ด บาทนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย
ครับ
เอ เอส เอ็น Broker จำกัดมหาชนใน เอ็ม เอ ไอ เช่นเดียวกันราคาเป้าหมาย
ครับ
เก้าบาทสามสิบ สตางค์ทยอยเก็บได้เมื่อราคาลงมาต่ำกว่า ไอ พี โอ คือต่ำกว่า หก บาททยอยเก็บได้เอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับคุณแดงครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับคุณแดงคุณจรูญพันธ์วัฒนวงศ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเอ็งประเทศไทยมาสรุปผลประกอบการ คิว หนึ่ง ทับ หกสิบ และหุ้นเด่นจากตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ มีมาฝากกันในวันนี้และคุณผู้ฟังครับอย่าลืมไปสมัครสมาชิก พี ที ที Blue Card บัตรสะสมคะแนนเพื่อใช้แทนเงินสดแลกรับส่วนลดและสิทธิพิเศษมากมายสมัครวันนี้ลุ้น Samsung Galaxy เอส แปด หนึ่งร้อยห้าสิบ เครื่องสมัครฟรีที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ที ที บลูการ์ด ดอท คอม หรือสมาชิกปัจจุบันใช้ทุก ยี่สิบ คะแนนรับ หนึ่ง สิทธิ์ลุ้นได้เหมือนกันตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เชิญได้เลย เบนซ์ Star Fac ครับ เบนซ์ Star Fac ปรับกลยุทธ์ใหม่ต้อนรับการเปิดตัวรถยนต์ Plug-in Hybrid รุ่นล่าสุด อี สามห้าศูนย์ อี ภายใต้แบรนด์ อี คิว Electric Intelligence by Mercedes-Benz เป็นครั้งแรกในประเทศไทย พร้อมทั้งยังได้จัดแคมเปญพิเศษสำหรับ The E-Class เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบห้า มิถุนายนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าบำรุงรักษารถยนต์นาน ห้า ปี ขยายเวลารับประกัน warranty เพิ่มเป็น สี่ ปี และของแถมอื่นๆมากมาย โดยแคมเปญพิเศษนี้ครับ จะมีไปจนถึง สิบห้า มิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับ มอบให้สำหรับรุ่น อี สอง สอง ศูนย์ ดี Exclusive ราคาแนะนำอยู่ที่ สามล้านหกแสนเก้าหมื่น อาจจะต้องรีบตัดสินใจเนื่องจากรถมีจำนวนจำกัดนะครับ สนใจเชิญได้เลยที่ Benz Star Fac ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท สตาร์แฟก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ สนใจก็เชิญได้เลยนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ ผมยุทธนาจะกลับมาใหม่ในวันพรุ่งนี้ ส่วนช่วงหน้ารายการ Make Money โดยพี่นิดธนพงษ์มีทองรออยู่ครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน